ถ้าเราเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี เราจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ แต่ลองถ้าเราเป็นคนที่คิดลบตลอดเวลาคิดลบกับเพื่อนร่วมงาน คิดลบกับองค์กร คิดลบกับใครต่อใครก็แล้วแต่รอดยาก ดังนั้นทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญ ทัศนคติเป็นเรื่องใหญ่ ทัศนคติเป็นเรื่องที่พิเศษมาก ทัศนคติมันส่งผลให้คนประสบความสำเร็จมามากแล้ว ทัศนคติมันทำให้คนเนี่ย จากคนธรรมดากลายเป็นคนที่รวยขึ้น จากคนธรรมดากลายคนที่เก่งขึ้น จากคนธรรมดากลายเป็นคนที่วิ่งได้ไวขึ้น ดังนั้นฝึกมีทัศนคติในเชิงบวกเข้าไว้ ฝึกมีทัศนคติในจิตใจเข้าไว้ ฝึกมีทัศนคติแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้น วันเนี้ย เราพร้อมที่จะเป็นคนที่มีทัศนคติในเชิงบวกหรือยังครับ พร้อมไหม พร้อมไหม